เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เปิดให้ลงทะเบียนวันไหนอย่างไร ที่นี่มีคำตอบค่ะ ความคืบหน้าการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หลังจากประชุมครม.คุณจักรพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่า เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนทั้งร้านค้าและประชาชนทั่วไปที่ต้องการใช้สิทธิ์ ทำไมเราจะต้องลงทะเบียน เพราะมีเสียงแตกแยกว่าบางคนอยากได้ บางคนไม่อยากได้ แต่ถ้าลงทะเบียนไปแล้วจะสามารถดูได้ว่ามีคนลงทะเบียนเท่าไหร่ แล้วต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ทั้งนี้รัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมสำหรับงบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท เพราะว่าประชาชนที่ใช้สิทธิ์ได้ เมื่อลงทะเบียนไปแล้วจะต้องยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าด้วยนะคะว่าใช่ตัวจริงหรือไม่ สำหรับร้านค้าทุกร้านค้าสามารถลงทะเบียนและรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากประชาชนที่มาซื้อสินค้าได้นะคะ แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ บางร้านค้ารับเงินมาแล้วสามารถถอนเป็นเงินสดได้ และบางร้านค้ารับเงินมาแล้วไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะ มาดูความแตกต่างค่ะว่าอยู่ที่ตรงไหน ร้านค้ากรณีแรกนะคะ ถ้าร้านค้าเคยอยู่ในระบบภาษี ที่เคยยื่นภาษีนิติบุคคลหรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และยื่นภาษีมาโดยตลอดนะคะ เมื่อเมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้าด้วย ดิจิทัลวอลเล็ต เช่นทุกคนมาซื้อสินค้ากับทางร้านค้าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ร้านค้านั้นสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยนะคะ กรณีที่สอง ร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากลูกค้ามาแล้วนะคะ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ ดังนั้นร้านค้านั้นสามารถเอาเงินที่ลูกค้ามาซื้อของไปซื้อสินค้าจากร้านอื่นได้ เพื่อนำสินค้ามาขายในร้านค้าของตนได้นะคะ สรุปคร่าวๆอีกทีนะคะ รัศมีการซื้อสินค้าระยะทางต้องดูว่าจะขยายพื้นที่ไหนบ้าง สอง ระยะเวลาเบื้องต้นการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ที่ หก เดือนนะคะ หรืออาจจะมีการขยับขยายมากขึ้นต้องรอดูค่ะ สาม ส่วนจะเอาเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทมาจากไหน รัฐบาลยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะ สี่ ส่วนเรื่องการใช้จ่ายยังไง คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันว่าจะมีการสร้างแอปพลิเคชันตัวใหม่ขึ้นมานะคะ แต่ณตอนนี้ยังไม่มี และไม่ได้มีการเอ่ยถึงแอปพลิเคชันไทยดี หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่อย่างใด ต้องรอดูนะคะว่าจะใช้ผ่านแอปพลิเคชันตัวไหน ห้า สำหรับร้านค้าจะเปิดให้มีการลงทะเบียนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก หก การลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการใช้สิทธิ์ รอประกาศอีกทีนะคะว่าจะให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ เจ็ด การประชุมครม.ครั้งต่อไปมีรายละเอียดดังนี้นะคะ วันที่ สิบสอง ตุลา ประชุมความคืบหน้า สิบเก้า ตุลา ประชุมนัดสองแถลงเรื่อยๆ และ ยี่สิบสี่ ตุลา นัดสุดท้าย จะทราบเงื่อนไขและรายละเอียดอย่างชัดเจน ถ้าทราบแล้วจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ